ครับพี่สวัสดีครับผมมาจากเพจเส้นทางวัวชนนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เรามาสัมภาษณ์วัวที่ติดคู่ที่สนามทรัพย์สมบูรณ์อำเภอพระจังหวัดตากอันนี้ติดเป็นคู่เอกอีกละ นะครับ
ครับ
คู่เอกนะครับผมพี่มาจากค่ายอะไรครับ
อ๋อค่ายโคสองบ้านทุ่งครับ
ค่ายโคสอบบ้านทุ่งนะครับ
ครับ
ครับผมพี่วัวชื่ออะไรครับ
ถังทองครับ
อะไรนะครับ
ถังทองครับ
ถังทอง
ครับ
ถังทองนะครับผมพี่คนเลี้ยงชื่ออะไรครับถังทองพี่คนเลี้ยงชื่อ
อ๋อยุทธครับ
อะไรนะครับ
ยุทธ
พี่ยุทธนะ
ครับ
พี่ยุทธครับถังทองอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อ5 ปีครับพี่
5 ปีนะครับ ชนมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับ
3 ไฟต์ครับ
3 ไฟต์นะผลงานเป็นยังไงบ้างพี่
ชนะ2แพ้1ครับพี่
ชนะ2แพ้1รอบที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ชนะครับ
ชนะนะชนะรอบที่ผ่านมา
ครับ
ครับผมแล้ว ถังทองเนี่ยมีทางชนเป็นประมาณไหนครับพี่
อ๋อเดี๋ยวรอดูวันชนพี่
เราดูมันชนนะนี่เป็นความลับนะเป็นความลับ
ครับ
<laughs> โอเคครับแล้วปกติเนี่ยอุปนิสัยถังทองเป็นยังไงครับแต่ผมว่าผมเดาออกนะน่าจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
ได้
<laughs> ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ โอเคครับ แล้ว ปกติแล้วอยู่คอกอยู่เลยเนี่ยถังทองเขามี ตอนที่ไปวางไปอะไรเนี่ย
ครับ
วางได้ประมาณสักกี่นาที
อ๋อ40 กว่าพี่
40 นาทีนะ
ครับ
40 นาทีมีอาวุธเด็ดไหม ถังทอง
มีครับพี่แต่ว่ารอดูวันชน
รอดูวันชน <laughs> รอดูวันชนโอเค
มีแล้วครับแต่ว่ารอดูวันชน
ได้ ดีเลย
อยากรู้ติดตาม
ต้องติดตามถังทองนะต้องติดตามถังทองว่าจะเป็นยังไงโอเคครับแล้วยังมีอะไรฝากถึงแฟนๆเพจไหมครับ
อ๋อฝากติดตามหน่อยแล้วก็
ฝากติดตามเนาะ
ฝากให้กำลังใจ
ว่ารอบนี้ที่ชนที่สนามทรัพย์สมบูรณ์
ครับครับ
จะมีผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
ครับ
ได้ครับพี่ยุทธยังไงขอบพระคุณมากนะครับเจอกันวันชนครับพี่
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับผมมาจากเพจเส้นทางวัวชนนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์วัวที่ ติดคู่
ทราบสมบูรณ์
ของสนามทรัพย์สมบูรณ์นะครับอำเภอพระจังหวัดตากนะครับผมครับพี่สวัสดีครับมาจากค่ายอะไรครับพี่
ครับ ขวัญใจยอดดอยครับผม
ขวัญใจยอดดอยนะครับ
ครับผม
วัวชื่ออะไรนะครับพี่
แดงงานลุ่มเพชรครับผม
อะไรนะครับ
โคแดงงานลุ่มเพชร
โคแดงงามรุ่งเพชรนะครับ
มดแดง
ชื่อเล่นมดแดง
ครับผม
ครับผมพี่คนเลี้ยงชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อคงครับผม
พี่คงนะครับ
ครับผม
ครับพี่คงครับมดแดงนี่อายุเท่าไหร่ครับ
5 ปีครับผม
5 ปีนะครับ
ครับผม
5 ปี มีทางชนประมาณไหนครับ
อ๋อชนก็ เดินหน้าเรื่อยๆครับผม
เดินหน้าเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ผ่านไฟมากี่ไฟแล้วพี่
ไฟเดียวครับผมไฟนี้ไฟสองครับ
ไฟเดียวไฟนี้ไฟสองนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมผลงานเป็นไงบ้างครับ
ผมงานก็ ชนดีครับผมชนดีชนก็ขั้นดีเหมือนกัน
ชนดี โอเคครับชนดีข้างดีนะ
<laughs> ครับผม
ชนดีข้างดีบอกทีเด็ดมาแล้วชนดีข้างดี <laughs> โอเคครับผม แล้ว ปกติอุปนิสัยมดแดงเป็นวัวประมาณไหนพี่
อ๋อวัวจะดุครับผม
ดุดุนะ
ครับผมดุคนด้วย
ดุดุ ดุชนนะ
<laughs> ครับผม
งั้นผมถอยก่อน
ครับ
แป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค ครับพี่มีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมครับ
อ๋อขอให้ FC มดแดงมาเชียร์มดแดงหน่อยนะครับผม
ฝาก FC ให้มาช่วยเชียร์มดแดงหน่อยนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ครับโอเคครับพี่ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันวันชนว่าผลงานมดแดงจะเป็นแบบไหน
ครับ ครับผม
ครับพี่ขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ